อานิสงส์แห่งการทำบุญนี้นะคะเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับขณะนี้ท่านประธานก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญ นาย ขอกราบเรียนเชิญนายเลิศชายสุขประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนสุรวิทยาคารประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญครับ
นักเรียนทุกคนประนมมือด้วยค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญนางเพ็ญทรัพย์วงศ์นาราหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยกล่าวรายงานต่อท่านประธานครับขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางเพ็ญทรัพย์วงศ์นารา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ในนามคณะกรรมการจัดโครงการภาษาไทยภาษาธรรม ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเลิศชายสุขประเสริฐเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการภาษาไทยภาษาธรรมในครั้งนี้ค่ะ การจัดโครงการในครั้งนี้ เป็นการจัดโครงการของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ขั้นการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาสองจำนวนสามสาขาวิชา ได้แก่ นักศึกษาสาขา วิชาภาษาไทย นักศึกษาสาขา สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และนักศึกษาสาขาพลศึกษา ซึ่งได้จัดโครงการร่วมกับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้พลศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียน สนใจเรียนวิชาภาษาไทย โดยเฉพาะด้านวรรณคดีไทย สอง เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงคุณธรรม จริยธรรมในการดำเนินชีวิต สาม เพื่อให้นักเรียนรู้จักการบูรณาการระหว่างวิชาภาษาไทย และวิชาพระพุทธศาสนา สี่ เพื่อให้นักเรียนเกิดความรู้ความเข้าใจในวิชาภาษาไทย และห้า เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเองให้มากขึ้น การจัดโครงการในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน ประกอบด้วยนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สี่ และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า งบประมาณที่จัดงานในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุน งบประมาณด้านวัสดุ อุปกรณ์จากโรงเรียนสุรวิคาร และนักศึกษาประสบการณ์วิชาชีพครู รวมเงินทั้งสิ้น เก้าพัน บาท โรงเรียนสุรวิคารอนุเคราะห์เงินค่าเอกสารการดำเนินงาน ห้าพัน บาท นักศึกษาฝึกประสบการณ์ แปด คนคนละ ห้าร้อย บาท สี่พัน บาทค่ะ การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากหลายๆฝ่าย เอื้อเฟื้อวัสดุอุปกรณ์ในการจัดงาน เช่น จากจังหวัดศรีสะเกษ วิทยาลัยครูสุรินทร์ วัดจำปา ร้านมงคลสังฆภัณฑ์ และสหกรณ์ครุสัมพันธ์สุรินทร์จำกัด วิทยากรที่ให้ความรู้คือ พระสมุวิทยา โสภณวันโน ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ และท่านรองผู้อำนวยการ ที่อำนวยการจัดโครงการ ขอบพระคุณกลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกท่านนะคะ คุณครู กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม คุณครูคณะกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และคุณครูโรงเรียนสุรวิคารทุกท่านที่ได้ให้คำปรึกษา และชี้แนะแนวทางในการจัดงาน จึงขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดโครงการภาษาไทยภาษาธรรม ขอกราบเรียนเชิญค่ะ